โอ้ย ไปทางไหนต่อดีวะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วโว้ย
เฮ้ยนั่นนั่นคนนี่ คุณ คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณเป็นใครมาจากที่ไหนเหรอคะ ฉันไม่คุ้นหน้าคุณเลยค่ะ คุณไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหมคะ
ผมหนีการตามล่ามาจากกรุงเทพอะครับ คือ ผมเป็นหนี้เจ้าหนี้อยู่หลายที่อะครับ
คุณไปติดหนี้เขามาเท่าไหร่เหรอคะ
เกือบเกือบสามล้านนะครับ
สามล้าน คุณสนใจมาทำงานกับฉันไหมล่ะคะ มาเป็นคนขับรถให้ฉันนะคะ โดยฉันจะจ้างคุณเดือนละหนึ่งแสนบาท
นายครับ ไอยงลูกหนี้รายใหญ่ของนายมันหนีไปได้ครับ
ข้ารู้แล้ว แค่นี้ใช่ไหม
เอ่อ ไม่ใช่แค่นี้ครับ
มีอะไรอีกไหม
เอ่อถึงมันจะหนีไปได้นะครับ แต่คนของเราที่เมืองกาญ บอกว่าเห็นมันเร่ร่อนอยู่ที่ตัวเมือง
เมืองกาญนั่นเหรอ
ครับนาย
ไปได้แล้ว
โอ้ย ไปทางไหนต่อดีวะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วโว้ย
เฮ้ย นั่นนั่นคนนี่ มานอนอะไรแถวนี้อ่ะ เฮ้ย คุณคะ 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 คุณ คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คุณผู้หญิงครับ ผม หิวมากเลยครับ
คุณ คุณคะ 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 คุณคะ
โอ้
เออ
ย
คุณคะ คุณ รู้สึกดีขึ้นไหมคะ
ก็ นิดหน่อยแล้วครับ แต่ถ้า ได้ข้าวได้น้ำสักหน่อยก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้ครับ
ฉันเตรียมไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะ เอ่อพอดีฉันกินเหลือไว้นะคะ ฉันก็เลยเอามาให้คุณ คุณทานได้ใช่ไหมคะ
โอ้ ได้ครับได้ ดีกว่าข้าวอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ
อืม
ขอบคุณจริงๆนะครับคุณ
อ่ะดิฉันชื่อมะปรางค่ะ
ครับ คือ
เอ่อ ว่าว่าแต่ คุณเป็นใครมาจากที่ไหนเหรอคะ ฉันไม่คุ้นหน้าคุณเลยค่ะ คุณไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ผมผมผมชื่อยงครับ ผมหนีการตามล่ามาจากกรุงเทพอะครับ รอดยังวะเนี่ย อุ๊ย เจหนิงโทรมาทวงหนี้อะไรตอนนี้เนี่ย เจ้าอื่นก็โทรมาทวง และยังมีคนมาไล่ล่าทวงหนี้อีก เอาไงดีวะ อยู่กรุงเทพไม่ได้แล้วมั้ง หนีไปอยู่ต่างจังหวัดก่อนดีกว่า อุ๊ยมด
อะไรนะคะ หนีการตามล่า เอ่อใครตามล่าคุณคะล่าล่าทำไมคะ
คือ ผมเป็นหนี้เจ้าหนี้อยู่หลายที่อะครับ พวกเขาเลยออกตามล่าผม ผมเลยหนีมาอยู่ที่นี่อะครับ
เออ แล้วคุณไปติดหนี้เขามาเท่าไหร่เหรอคะ เขาถึงได้ตามไล่ล่าคุณขนาดนี้อะค่ะ
ก็ รวมทั้งหมดกับทุกๆเจ้าแล้วก็ เกือบเกือบสามล้านนะครับ
สามล้าน ทำไมมันถึงได้เยอะแยะขนาดนี้ล่ะคะ เอ่ม น่าเห็นใจคุณจังเลยนะคะ อืม ว่าแต่ คุณสนใจมาทำงานกับฉันไหมล่ะคะ
งานอะไรเหรอครับ
มาเป็นคนขับรถให้ฉันนะคะ
คนขับรถเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นคนขับรถให้ฉัน โดยฉันจะจ้างคุณเดือนละหนึ่งแสนบาท
อะไรนะครับ หนึ่งแสนบาทเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะหนึ่งแสนบาทค่ะ คุณฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ว่าแต่คุณจะรับไหมคะ
รับครับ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 แน่นอนครับโอ้โหเป็นใครใครก็รับครับ แต่คนไม่รับเนี่ยมันก็โง่ตายแล้วครับ
ดีค่ะ คุณจะได้มีเงินไปใช้หนี้ด้วย
ครับคุณมะปรางขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆครับแล้วแล้วเราจะให้ผมเริ่มงานวันไหนดีครับ
อืมพรุ่งนี้เลยก็ได้ค่ะ
ครับยินดีครับ ขอบคุณครับ งั้นผมขอกินต่อนะครับ
ทานต่อได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับไปเลยนะครับ
ค่ะ
เออเราจะไปไหนกันครับคุณมะปราง
ไปทำธุระนิดหน่อยอะ
ครับ
รีบหน่อยแล้วกันนะ พอดีฉันนัดคนเอาไว้อะ
ได้ครับคุณมะปรางไหนครับคนที่คุณมะปรางนัดไว้ครับผมไม่เห็นมีใครเลยนะครับเออแล้วก็ที่นี่ก็น่ากลัวแปลกๆนะครับ
รอก่อนสิคะ เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
ครับ ถุงกบด้วย
รอนานไหมไอ้ยง
เสียวินัย
ขอบใจนะ ที่ยังจำข้าได้
เสีย เสียมาได้ไงครับ
ฉันเป็นคนพามาเองแหละ
คุณ คุณมะปราง รู้จักกับเสียวินัยด้วยเหรอครับ
<laughs> รู้จักสิ รู้จักดีเลยล่ะ
คุณมะปรางอย่าบอกนะครับว่า คุณมะปรางเป็นเมียน้อยเสียครับ
ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่เมียน้อยแต่มะปรางคือลูกสาวของข้า และแผนทั้งหมด มาจากข้าเว้ย ปราง ลูกอยู่เมืองกาญใช่ไหม เออ ดีเลย ช่วยทำงานให้พ่อหน่อย ลูกหนี้พ่อ <laughs> มันหนีไปเมืองกาญ หนู หลอกล่อมัน ทำไงก็ได้ให้มันอยู่ในมือลูก จ้างมันแพงๆสิ เดือนสักแสนหนึ่ง ยังไงอ่ะ มันรับอยู่แล้ว เพราะตอนนี้มันอ่ะ หน้ามืดตามัว โอเค ตามนี้นะ <laughs> หนีใครไม่หนี <laughs> หนีกูเสียวินัย <laughs> ไอ้ยง เองกล้ามากนะที่คิดหนีคนอย่างข้าเสียวินัย
เสียเสียเสียครับเสียผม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 ขอโทษครับเสียผมขอโทษครับ ผมผมผิดไปแล้วจริงๆครับเสียเสียเสียให้โอกาสผมนะครับ
โอกาสเหรอ <laughs> ข้าให้โอกาสเองมาเป็นปีแล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นโอกาสของเองอะหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยไอ้ดำมาลากันนี้ไปไว้ถ่ายรถไป
เสียครับ
ได้ครับไหนวะ จัดการเลย
มานี่อย่าอย่าอย่าเสียครับเสียครับเสียผมยังไม่อยากตายครับเสียเสียเสียครับ
มานี่ มานี่ ทำดีมากลูก ดีแล้วนะต่อไปอ่ะหนูอ่ะ ต้องขึ้นเป็นเจ้าแม่เมืองกาญนะลูก
ขอบคุณมากค่ะพ่อ แต่ว่า ทำแบบนี้มันจะไม่ดูรุนแรงไปหน่อยเหรอคะ
คิดใหญ่ๆใจต้องนิ่ง ก็เรื่องแค่นี้ ถ้าหนู มองข้ามหรือก้าวข้ามไปไม่ได้ หนูก็จะเติบโตไม่ได้ เข้าใจนะลูก
เข้าใจค่ะพ่อ
เออ ทำดีแล้วลูก